โอ้ยวันนี้มาชายสามเลย ชายสามเลยโอ้ย
ชายสี่มีเยอะ
ชายสามอันนี้อ้าวดู อันนี้จ่อยสุด โอ้เขี่ยเขาทำไม โอ
มาแล้ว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 
้ อ้าวอันนี้หญิงหนึ่ง <laughs> โอ้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้อ้วนสุดกับผอมสุดมายืนอยู่ข้างกันเอายืนข้างกัน
ไปแล้ว
โอ้อย่าชนน้องนะอย่าชนน้องนะ พี่บุจีอย่าชนน้องนะ
แล้วก็ปูเขา
อย่าขู่น้องนะ
เปิด
ได้กินอาหารเม็ดไปแล้วทำไมไม่กลับบ้าน อ๋อมาอยู่อะไรดูอันนั้นก็นอนซะ นอนซะ มันก็นั่งท่าเอา ไปดมพี่เขา เมื่อกี้ไม่ชินกับน้องแล้วเหรอวันเนี้ย เอ้า ฮัลโหล
มันได้เล่นข้างนอกเฉยๆมันไม่ชิน
มาดูมาดู อันนี้
หน้าประตูไม่กล้าเข้าบ้าน
อันนี้ก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรออาหารเม็ดอ่ะ รอกินข้าวเหรอจ๊ะ รอกินข้าวเหรอจ๊ะ
มา ไม่ชอบเลยไอ้ตัวผอมไอ้พวกกี
ใช่บุ้งกีไม่ชอบตัวนี้ ทำไมอ่ะลูกหนูทำไมไม่ชอบน้องอ่ะ ทำไมหนูไม่ชอบน้องคะเอาให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะพี่บุ้งกีให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะโอ้ยนักข่าวต้องวิ่งตามโอ้ย นักข่าวต้องวิ่งตามนะนี่ โอ้โหวันนี้ทำความสะอาดนะคะ เอาวันนี้ทำความสะอาดนะคะ นะคะพรุ่งนี้จะเป็นบุญ น่ะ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  โอ้ย ไอตัวน้อยตัวจ่อยนั่นแหม
ไอ้อ้วนแย่งกินหมด
รอกินข้าวเด้อ รอกินข้าวเด้อเฟิร์นจะออกไปข้างนอกดิ รอกินข้าวกับแม่เด้อให้แม่ทำให้กินเด้อ เด้อลูกเด้อ เด้อไม่ได้มาทุกวันนะเนี่ยอันจ่อยเนี่ย
ตามมาแล้วตามมาแล้วโดน
อันจ่อยนานๆมาที อันกลางนั่นมาทุกวัน ว่าไงลูกว่าไงโอ้ยเอาโอ้ยแอดดูเขาน่ารักไหมโอ้ยลูก น่ารักจังเลยสกปรกหรือเปล่า <laughs> หนูสกปรกหรือเปล่า <laughs> เอาเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน เอา ไปแล้วไปแล้วแอดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ชายกลางอ่ะมันทำเหมือนบ้านมันเลยดิ มันทำ
คิดว่าบ้านมันจำตั้งแต่เด็กน้อย
บ้านเธอเหรอ บ้านเธอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก็
ชายกลางกลาง
วันข้างหน้ามันก็จะขู่ไอ้พวกเนี้ยมันตามมันก็จะขู่อะ
อันนี้ชายใหญ่ ชายกลาง โอ้อันนี้ก็นั่ง
มันก็จะมาไล่ไอ้ตองออกนอกบ้านเลย
เหรอ โอ้ยอะโหดูเขานอนดูเขานอน นอนเลยโอ
บ้านน้องบ้านน้อง้
ยสบายใจ ข้างบนเก้าอี้พี่แต๊ก ดำเชียว แต๊ก แต๊กเลยแต๊กเลย แต๊ก แต๊กไม่ไปเล่นกับเขาหรอเขาเล่นอยู่นอกบ้าน
ใช่มันตายแหละขออย่าง
อายเฟิร์นไปกันนะบ๊ายบาย
ไอ้ตองเฟิร์นอะไรเฟิร์น
บ๊ายบาย